ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมณีชลขัณฑ์นะครับ อยู่ที่ ในเมือง ลพบุรีนะครับ ก็คือเดี๋ยวแบบมาเดินเล่นแล้วก็มาเดินไหว้พระที่วัดกันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปที่อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาเดินดู บรรยากาศ มีบรรยากาศริมน้ำด้วยนะ อืม โอ้ นี่ไงวัดอะ แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้เข้าเนาะ เขตพระอุโบสถห้ามรถทุกชนิดผ่าน บรรยากาศ บรรยากาศแดดร้อน <laughs> อ๋อ พระอุโบสถแต่ว่าวัดไม่ได้เปิดให้เข้าไปไหว้พระด้านในนะฮะ เราเจอน้องหมา สาธุ สวยมาก สาธุสาธุ น้องหมา เป็น เป็นวัดแบบ อยู่ในเมืองนี่จุดจุดหลักๆที่เขาก็จะมาแบบมาถ่ายรูปกันก็คือตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นแบบพระใหญ่นะครับ ดูสิ พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานวัดมณีชลขัณฑ์นะครับ โอ้โห พระองค์ใหญ่มาก โอ้ยแล้วก็ตรงนี้แบบเป็นตรงแม่น้ำพอดีเลย หันหน้าเข้าไปทาง เอ่อ โรงเรียน สวยเนาะ เนี่ยบรรยากาศอะชิลมากเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาไปเดินดูฝั่งนี้ <laughs> ไปหลบๆอยู่ฝั่งนี้ นี่ โอ้ นี่ไงวัด สวยอะภาพอะ ถ่ายวิดีโอออกมาก็สวยดี รูปจริงก็สวยอยู่ ชึบ ชึบเนี่ยสวยงาม อันนี้คือเป็นว่าป่าบงป่าบัว สวยดี อุ้ยด้านนู้นก็มีด้านนู้นก็มี หลวงพ่อ หลวงพ่อฝั่งนู้นจะเป็นหลวงพ่อที่ยืนอยู่ ฟังห้ามญาตินะ ไปเดิน โอ้โห อุ้ยองค์ใหญ่มาก เดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ ห้ามให้อาหารสัตว์ อันนี้เป็นน่าจะเป็นกุฏิหลวงพ่อนะเดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กัน ตรงนี้มีแบบว่ามีพระอยู่ อ๋อแล้วก็เป็นริมน้ำ มีมีริมน้ำอยู่นะ อ๋อนี่อีก นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ สวยดี เป็นแบบ วัดอ๋อด้านนู้นไงพระอุโบสถ อันนี้เป็นริมน้ำ พามาเดินดูริมน้ำ โอ้ นี่เลย ริมคลอง บรรยากาศดีเนาะ ชิลๆสบายๆ เราต้อง เดี๋ยวเราอ้อมไปทางเดิมแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปพระอุโบสถอยู่ด้านหน้า พระใหญ่ ไปเดินเดินเดิน วันนี้เดินเยอะมากเลย เดินครบ สองหมื่น หนึ่งหมื่นกว่าเกือบสองหมื่นเก้าแล้ว นี่พระสวยมากเลย วัดมณีชลขัณฑ์นะครับ มันพระพระอุโบสถน่าจะอยู่ตรงนู้น พระอุโบสถหลังใหม่อะ สวยมากอะ หลวงพ่อ ห้ามให้อาหารสัตว์ กุฏตุกุฏิ พระวันอังคารมีพระวันอังคาร พระวันจันทร์ อ๋อ เดี๋ยวเราวนเราวันศุกร์ วันอาทิตย์ วันศุกร์น่าจะเป็นฟัง พระศรีมหาโพธิ์ ศิวลี วันเสาร์นี่ไง นี่ใช่ปะ นี่พระวันศุกร์ สาธุ อันนี้คือพระประจำ ประจำวันของเรา เกิดวันศุกร์ แล้วคือเกิดวันศุกร์ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนะความแข็งอ่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเวลาแบบท่องอะไรก็ยี่สิบเอ็ดจบสาธุครับ เดี๋ยวขอวาง วางเงิน วางเงินไว้ที่ ชาว พระพุทธรูปก่อนนะทุกคน สาธุครับ สาธุ นี่สวยมาก บรรยากาศดีจัง สวยๆ อันนี้อยู่ด้านหลัง เฮ้ยนี่เรามาแบบ เรามาถึง พระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วเราก็ วางเงินไว้กัน สาธุ นี่เงินเงินหนึ่งบาทของเราอยู่ตรงนี้นะ ใครอยู่ Lopburi ก็นี่นะเงินหนึ่งบาทของเรา จาก Sunnyontour สาธุ โอ้ องค์ใหญ่ พี่สาวไปนู่นแล้วไปเดี๋ยวเราไป ถ้าแบบอันนี้คือจริงๆอ่ะวัดเขาก็จะไม่ได้มีจุดให้เราเข้าไปทำบุญอะไรนะก็คือเหมือนแบบเป็นวัดทั่วๆไปเหมือนแบบให้มาเดินมาไหว้พระมาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็มี เดี๋ยวพาแบบไปเดินดูด้านหน้า น้องหมา ดูตรงนี้สวยอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ด้วย สวยงาม มีแบบว่าหัวระฆังนี้อะไรเงี้ยด้วย โอ้โห อ๋อไม่ใช่อันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นศาลาการประเรียน น่าจะเป็นศาลาการประเรียน หมดแล้ว มีประมาณนี้แหละ วัดมณีชลขัณฑ์นะครับ เดี๋ยวก็จะไป เดี๋ยวจะไปบอกที่อื่นๆ เพราะว่าเราเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงในการที่จะเช็คอินเขาให้เช็คอินบ่ายสองใช่ไหมโรงแรมอ่ะ ก็คือตอนนี้บ่ายโมง <laughs> เหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะไปนั่งวัด อื่นๆเพิ่มเติมแล้วก็ ไปวัดที่มันเป็นแบบมีคาเฟ่ดีกว่าคาเฟ่ริมท่าที่เคยไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็วัดมณีชลขัณฑ์ ลพบุรีนะครับเจอกัน ในคลิปหน้านะครับสำหรับการพาไปวัดนะฮะ บ๊ายบาย